รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผม สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกๆคนครับผมมื้อนี้ก็ สิไปตกปลาแล้วครับผมมื้อนี้ ว่าสิไป ทาง ธรรมชาติออกมาสายแล้ว เดี๋ยวติดตามชมเบิ่งพี่น้องว่าสิมีแต้มโชว์บ่ครับมื้อนี้ โดนๆได้เฮ็ดคลิปอาทิตย์ละคลิปครับ ติดงานครับผม เดี๋ยวติดตามชมนะครับเนาะ ก็ ว่าสิมีแต้มโชว์พี่น้องบ่ครับผมมื้อนี้ ครับมื้อนี้ไปสองคนครับนั่นน่ะ ไปกับน้องเก้าครับผมน้องเก้าก็เพิ่งจะว่างมื้อนี้ เขาเซเว่นแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยว ครับนั่นน่ะก็มาถึงหมายแล้วครับผม เตรียมของอุปกรณ์ยังก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ มาติดตามชมเบิ่งนั่นน่ะกับหมายธรรมชาติครับผม สิมีแต้มโชว์บ่ครับผมมื้อนี้ ลง ลงไปแล้วครับก็ยังเงียบอยู่เนาะครับนั่นน่ะเนาะ ตกบาลานแตะครับผมมื้อนี้กับคันระยะ สามจุดศูนย์ ครับนั่นน่ะมื้อนี้ ตามชมบังครับผม สิมีแต้มโชว์บ่ครับผม ลงไปแล้วก็เงียบเลยครับนั่นน่ะ หมายธรรมชาติครับเนาะ เพิ่งมาเทื่อแรกคือกันครับผมหมายนี้ ว่าสิมีแต้มโชว์บ่ครับผม กับเหยื่อที่ใส่กับเหยื่อของอาจารย์เคแมนคือเก่าครับผม กับกุ้งป่นกุ้งป่นนาสาธิต ไส้ไก่หมักปลายิ้มครับ นาสาธิตใส่ไก่หมักปลายิ้มครับผม โอ้ย กุ้งป่นมาผสมใส่กับ อาหารปลาเจ็ดของอาจารย์เคแมนนะครับเนาะมีแต้มโชว์บ่ครับนั่นน่ะติดตามชมบ้างครับผม ครับนั่นน่ะก็นั่งมาสองชั่วโมงแล้วครับผม ทุ่นบ่ขยับเลย โอ้แสดงว่าไม้นี่บ่มีปลาแล้วครับนั่นน่ะ ปลา บ่เห็นบ่อนบ่เห็นหยังเลยครับผม เงียบครับนั่นน่ะมื้อนี้ คือสิแห้วแล้วครับผมมื้อนี้ ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้เนาะครับนั่นน่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผม แห้วครับนั่นน่ะมื้อนี้บ่ได้ปลากลับบ้านนะครับผมมื้อนี้ บ่มีแต้มโชว์นั่นน่ะเลยเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องตกปลาน้อยๆเนาะครับเนาะ ขอบคุณกำลังใจครับผม ที่มีกำลังใจให้ช่องตกปลาช่องน้อยๆนะครับ แห้วครับนั่นน่ะมื้อนี้ ทุ่นบ่ขยับเลยสองชั่วโมง ก็สิได้ขอตัวกลับก่อนนะครับผม จั่งถ้าเบิ่งคลิปหน้าสิเป็นไม้ใดเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมก็ ก่อนอื่นก็อย่าลืม น้าๆ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนใหม่ที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ จั่งใดก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามเนาะครับเนาะกดกระดิ่งไว้ก็ดีครับผม สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับเนาะเวลาผมลงคลิป ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับน้าๆเนาะ ก็สิได้เก็บของกลับบ้านแล้วครับผม สองชั่วโมงทุ่นบ่กระดิกเลยครับ เงียบ ไม้นี่บ่มีปลาแล้วครับผม ไม้ธรรมชาติเนาะอาจจะมีอยู่แต่มันบ่ มันทุ่นบ่กระดิกบ่ขยับเลยครับ สองชั่วโมง ครับผมสวัสดีครับ